สวัสดีครับวันนี้นะฮะเรากลับมาอัปเดตดวงรายสัปดาห์นะครับเป็นประจำกับหมอกรีดคอนเฟิร์มได้ที่ช่องกรีดคอนเฟิร์มโฮโลนะครับแล้วก็หมอกรีดคอนเฟิร์มดูดวงฟรีแก่ทุกท่านนะครับก่อนอื่นเลยนะ่ยฝากท่านนะกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดเห็นโพสต์ก่อนติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดการดูดวงสดๆกับผมแบบนี้นะครับอัปเดตดวงชะตาก่อนใครเลยนะฮะใครอยากดูดวงกับผมก็โทรได้เบอร์นึงนะฮะหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสามศูนย์นะครับละเอียดมากขึ ครับว่าหลายคนเนี่ยนะครับอยากให้ดูให้ละเอียดสัปดวงรายสัปดาห์ผมก็พยายามเจาะแบบดูให้ละเอียดเลยนะฮะเรียกได้ว่าทุกท่านจะได้แบบละเอียดชัดเจนกันเลยนะครับเอาล่ะนะฮะวันนี้ฮะการดูในแต่ละสัปดาห์เนี่ยเราจะแตกต่างกันไปนะครับวิธีการดูแล้ววันนี้ฮะเราจะดูเป็นราศีครับแต่ราศีนั้นเราจะแบ่งเป็น4กลุ่มนะครับก็คือแล้วแต่ตามธาตุเราจะเริ่มกันแรกเลยนะฮะธาตุไฟครับท่านที่เกิดในกลุ่มธาตุไฟขอส2บราศีจะมีด้วยกันอยู่3ราศีครับธาตุไฟจะมีราศีเมษ ราศีสิงและก็ราศีธนูนะครับเอาละนี่เป็นคำทนายดวงตะตาของท่านประจําวันที่27เมษายนถึง3พฤษภาคมสาหรับ3าราศีนี้นะครับเมษสิงและก็ธนูนะครับตามดวงชะตานะครับต้องบอกเลยนะครับว่าเมษสิงและธนูเน,นี่ยนะในช่วงสัป,ปดาห์นี้เนี่ยนะฮะเป็นจังหวะที่ดีสําหรับใครนะฮะที่รู้สึกว่าความรักเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยนะมันไม่ค่อยจะดีนะประเภทว่าความรักมีปัญหาทะเลาะเบาะแวงกันคนรักห่างเหินหรือว่ารู้สึกว่าเอะคนรักเปลี่ยนไปหรือเปล่านะครับบอกได้เลยว่าสัปดาห์นี้เนี่ย เป็นช่วงที่ดีถ้ามีโอกาสพูดคุยกันเคลียร์ใจกันจะมีโอกาสที่ได้กลับมาคืนดีกันต้องบอกนะฮะคนลกของคุณนี้อาจจะมีพฤติกรรมที่แปลกแลกไปครับแต่ว่ารับประกันเลยครับว่าเขายังไม่เปลี่ยนไปแน่นอนคอยปรับความเข้าใจกันรวมถึงในสัป,ปดาห์นี้ด้วยนะฮะท่านใดนะครับที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการงานปัญหาเรื่องความขัดแย้งกันในวงงานกันในครอบครัวสัปดาห์นี้ราศีธาตุไฟครับเมษสิงห์ธนูนะครับเป็นสัปดาห์ที่ถ้าได้เคลียร์ เปิดอ,อกพูดคุยกันจะประสบความสําเร็จเรียกได้ว่ากับร้ายกลายเป็นดีกับวิกฤตให้เป็นโอกาสต้องเปิดใจคุยกันนะครับอย่าได้ฝากใครไปคุยนะครับเปิดใจเคลียร์กันคุยกันเองเลยทุกแง่ทุกมุมจะเป็นผลที่ดีขึ้นอย่างมากๆเลยนะครับสําหรับคนที่โสดอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าสามาราศีนี้เมษสิงห์ธนูสดอยู่ต้องบอกเลยนะว่าคุณจะไปเกี่ยวข้องกับความรักที่เปิดเผยไม่ได้ประเภทว่าอยู่ดีๆก็อาจจะต้องไปเกี่ยวพันกับผัวเขาเมียเราหรือว่า ไปโพพันกับเรื่องของรักสามเศร้าอยู่ๆคนที่คุยอยู่คนที่ตัดสินใจจะคบอยู่ต้องบอกเลยนะครับว่าอยู่ดีๆเหมือนมีเจ้าของแล้วอยู่ดีๆก็เหมือนกับเขานั้นไม่โสดซะอย่างนั้นหรือยังเลิกกับแฟนไม่ขาดต้องบอกเป็นลักษณะนี้เลยนะแล้วก็ที่สำคัญนะฮะต้องบอกเลยนะว่าในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยนะฮะถ้าถามถึงเรื่องเกี่ยวกับการงานต้องตอบเลยว่าดาวของการงานนั้นนะครับจะมีดาวของการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับต้องบอกเลยว่าถ้ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับในด้านของการงานถ้า านสามารถกระทําได้ถือว่าอยู่ในเกณ์ที่ดีเลยท่านสามารถย้ายงานเปลี่ยนแปลงงานได้อยู่ในมุมที่ดีมากๆนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดที่เกี่ยวพันกับเรื่องงานประชาสัมพันธ์งานเขียนเกี่ยวกับสื่อโซเชียลนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆทําอะไรเกี่ยวกับออนไลน์เกี่ยวโซเชียลจะดีมากๆได้ผลประโยชน์เรียกได้ว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับสำหรับเรื่องของการเงินนะฮะต้องบอกเลยนะว่าช่วงนี้นะครับถ้าท่าน,านมีเรื่องเกี่ยวกับการเงินเกี่ยวกับเช็คเกี่ยวกับเอกสารนะครับการเจรจาเกี่ยวกับทรัพย์สินนะครับที่ดินนะครับในหน้าประกงประกันต่างๆต้อง ต้องบอกเลยครับว่าช่วงนี้เนี่ยจะมีปัญหาคือต้องบอกเลยครับมันจะมีเรื่องทําให้ท่านต้องเดือดเนื้อร้อนใจนะครับมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเงินการสัญญุสัญญาต่างๆไม่เป็นผลนะครับเป็นลักษณะน,นั้นเลยนะฮะและที่สาคัญเลยฮะท่านต้องรมะมัดระวังนะครับจะมีอดีตเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาการเงินที่เคยเกิดขึ้นแล้วนะครับแล้วเหมือนมันเคลียร์ไปแล้วอยู่ดีมาปะทุขึ้นมามันกลับ ออกมาเป็นลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นครับตรงนี้ท่านต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะครับอย่าได้ไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับเรื่องของการข้บประกันหรือใช้บัตรเครดิตลูดมากๆม,มีเกณฑ์การที่ท่านจะต้องเดือดร้อนเกี่ยวเรื่องของเครดิตตรงจุดนี้ด้วยนะครับแต่อะไรก็แล้วแต่ในช่วงสัปดาห์นี้เป็นไปได้ครับแนะนําเลยนะครับให้ส่วนกระถายัานทุนนะครับวันละ9้าจก จะทาให้ดวงตาของท่านดีขึ้นเน่อเพราะเรื่องเงินเรื่อง่อนะครับสำหรับสุขภาพนะฮะช่วงนี้ท่านต <Styles. S 1> ้องระมัดระวังนะครับช่วงนี้นะฮะต้องบอกว่าดาวอากาศเนี่ยนะครับเกี่ยวข้อกับราศีเมษเนี่ยมันค่อนข้างแปรปรวนเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอากาศจะค่อนข้างมีปัญหานะครับทำให้ท่านจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจมีโอกาสที่จะปวดหัวตัวร้อนเป็นหวัดนะครับแล้วก็จะเริ่มรู้สึกสมองมันจะตื้อต uh, <c oughs> ื้อตึงตึงคิดอะไรไม่ค่อยออกนะครับมึนหัวเวียนหัวนะครับถ้ามีอาการแบบนี้นะครับแนะนาว่าให้ท่านทาบุญเกๆ นในช่วงนี้แนะนําว่าท่านไม่ควรที่จะเดินทางไกลหรือไปไหนเป็นหมู่คณะนะครับเพราะว่าอาจจะมีคนเคาะไม่ดีร่วมอยู่ในทริปของท่านด้วยหรือว่าเกี่ยวกับการไปด้วยทําให้อาจจะเกิดอุบัติเหตุหรือในระยะช่วงนี้ระวังระวังเรื่องแก้วบาดของมีคมบาดเราด้วยนะครับนี่คือดวงของราศีเมษสิงห์และธนูของราศีธาตุไฟในช่วงสัปดาห์นี้ครับต่อไปนะเป็นราศีธาตุเกิดในธาตุดินนะครับธาตุดินได้แก่ราศีพฤษภราศีกันและราศีมังกรน,นะครับในช่วงสัปดาห์นี้ ต้องบอกเลยนะว่าถ้าท่านเป็นคนโสดท่านเองมีเกณฑ์นะฮะที่จะได้เจอคนในเครื่องแบบครับหรือว่าคนที่ทํางานเกี่ยวกับพวกขา้าราชการคนในเครื่องแบบอาจจะเป็นทหารตำรวจหรือข้าราชการนะครับรวมถึงพวกวิศวกรทำงานเกี่ยวกับอุตสาหกรรมเครื่องยนต์กลไกแพทย์หรือขายอุปกรณ์การแพทย์หรือเกี่ยวพันกับพวกของมีคมเรียกได้ว่าชัดเจนมากๆนะหรืออาจจะเป็นคนขายอาหารนะฮะคนขายอาหารขายพวกเกี่ยวกับเนื้อสัตว์ก็ได้นะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าถ้ามีคนลักษณะนี้ เข้ามาถ้าและท่านโสดอยู่ต้องบอกเลยว่าสามารถคบหาดูใจได้เป็นอย่างดีเลยนะครับแล้วก็เขาจะให้โชคให้ลาบให้ความสําเร็จกับตัวคุณอย่างชัดเจนเลยทีเดียวนะฮะสำหรับคนที่เพิ่งเลิกลานะฮะกับคนรักไปแล้วก็หวังที่จะรีเทิร์นเนี่ยต้องบอกเลยว่าหมดโอกาสแล้วครับในช่วงนี้ไม่มีโอกาสแล้วครับรีเทิร์นยากนะครับแต่ว่าถ้าท่านเองต้องบอกว่ามีคู่อยู่แล้วในจังหวะระยะนี้ต้องบอกว่าท่านอาจจะมีโชคลาบนะครับได้มาจากคู่ของท่าน,านด้วยอันนี้ชัดเจนทีเดียวเลยนะครับสำหรับช่วงนี้นะ ต้องบอกเลยนะเรื่องของการงานนะครับ <c oughs> คุณเองเนี่ยนะครับจะเด่นมากถ้ามีเรื่องเกี่ยวพันกับพวกเพื่อนฝูมิสหายต้องบอกว่ามิสหายนะฮะจะให้ลาบกับท่านและช่วงนี้อยู่ดีๆจะมีโทรศัพท์จากเพื่อนจากฝูโอ้ยโทรมาหาคุณเยอะแยะ,ยะมากายเลยนะครับโดยเฉพาะเพื่อนต่างเพศอันนี้จะโอเคมากๆแต่ว่าท่านต้องระมัดระวังนะมีคู่อยู่แล้วนะเพื่อนต่างเพศโทรมาแล้วเดี๋ยวจะมีปัญหานะครับช่วงนี้คุณจะโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของการสมาคมหรือว่าการทําอะไรที่เกี่ยวพันกับเรื่องของในหน้าแล้วก็เป็นเกี่ยวพันกับเรื่องการขายของ ของเก่าของมือ2ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆนะครับในระยะนี้ท่านเองจะต้องไปเกี่ยวข้องกับคนมีเครื่องแบบทหารตำรวจหรือว่าอะไรเกี่ยวกับพวกคนมีเครื่องแบบนะฮะชัดเจนมากๆเลยนะฮะแต่คุณต้องระวังนะฮะเอกสารด้านการเงินประเภท,ทรัพย์สินประเภทเช็คอะไรที่ต้องลงลายมือชื่อหรือการทำสัญญาเกี่ยวกับเรื่องของคำพูดหรือการให้คำมั่นสัญญาต่างๆนะครับตรงนี้ต้องระมัดระวังครับจะมีการผิดพลาดเลื่อนช่วงนี้อย่าไปเป็นนายหน้าค้ำประกันในเรื่องทรัพย์สินเงินทองหรือสังหาร ไม่ซับนะครับเพราะว่ามันจะทําให้คุณเดือดร้อนแล้วก็เป็นคดีความนะฮะถึงขั้นขึ้นหลงขึ้นศาลเลยทีเดียวนะครับในระยะนี้เนี่ยต้องระมัดระวังคุณเองจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของบริวารประเภทบริวารจะให้โทษอันตรายต่างๆหรือเรื่องร้ายๆช่วงนี้จะเกิดขึ้นกับบริวารของคุณลูกน้องของคุณนะครับแล้วก็ไม่ควรที่จะให้ลูกหรือหลานหรือใครก็แล้วแต่ที่ท่านรักเนี่ยนะฮะช่วงนี้ไปขับรถพวกมอเตอร์ไซค์หรือรถที่มันไม่ใช่สี่ล้อนะครับเพราะมีเกฑ์ทำให้คุณเดือดร้อนหรือเขาอาจจะปรระะสบบบอุบุััตติเหได้นค ในช่วงนี้คุณเองต้องระมัดระวังนะฮะคุณเองจะรู้สึกว่าร่างกายอ่อนแอพักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอนะคุณจะแพ้อากาศมีเกณฑ์การแพ้อากาศแพ้อาหารแพ้สิ่งแวดล้อมนะครับและคุณต้องระมัดระวังด้วยนะฮะเกี่ยวพันกับเรื่องของข้อเท้านะครับแล้วก็บริเวณกระดูกสันหลังนะฮะจะมีอาการเจ็บป่วยได้นะครับตรงนี้ในสัปดาห์นี้วันที่27เมษายน -3 พฤษภาคมท่านต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะฮะสำหรับการแก้ดวงชะตาครับต้องบอกในช่วงนี้แนะนําให้ท่านทําบุญด้วยน้ําสมุนไพรที่ออกสีม่วงๆนะฮ น้ำที่ออกสีม่วง่วงหรือสีน้ำเงินหรือสีฟ้าๆตรงนี้ได้ทั้งสิ้นทั้งปวงเลยนะครับหรือว่าสีขาววิสีหนึ่งก็ได้เกี่ยวกับพวกน้ำเต้าคู่นะครับหรือน้ำนมตรงนี้จะแก้ดวงตาทําให้ท่านดวงดีแล้วก็ที่สําคัญครับท่านมีเกณฑ์การที่จะได้จับเงินก้อนและก็จะปลดหนี้ปลดสินได้อย่างง่ายๆด้วยทีเดียวครับในช่วงสัปดาห์นี้ครับต่อไปนะครับเป็นกลุ่มราศีธาตุลมนะครับได้แก่ราศีมิถุนตุลและก็กลุ่มนะครับสามราศีนี้ดวงตาท่านจะเป็นรายในช่วงยมษสยบเึง3พมษาม,ามนบามาับเอาม สามราศีนี้นะฮะเมตุลและก็กลุ่มนะครับช่วงนี้ถ้าท่านยังโสดอยู่นะครับต้องบอกเลยว่าคุณเองจะมีโอกาสที่จะได้พบคนที่เป็นแม่ไม้พ่อไม้แม่ล้างพ่อล้างนะครับคนผ่านการใช้ชีวิตคู่มาแล้วคนผ่านการอยู่กินฉันสามีภรรยามาแล้วนะครับต้องบอกเลยนะว่ามันจะทําให้คุณถูกใจมากๆเลยมันเหมือนช่วงนี้ถ้ามีเข้ามาเนี่ยคุณเองจะรู้สึกถูกใจรู้สึกถูกชะตารู้สึกว่าเขาเหมือนคนที่คุณเคยรู้จักรู้สึกว่าเขาเหมือนคนที่สนิทกันมาาน งานอะไรอย่างเงี้ยฮะค่อนข้างจะถูกอกถใจนะครับแล้วก็ชอบพอกันเลยนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับบอกเลยนะครับว่าขอให้ดูให้ดีนิดนึงนะครับว่าเขาคุยกับเราคนเดียวหรือเปล่าหรือว่าเขาเนี่ยเลือกเราจริงๆหรือเปล่าเพราะดูเหมือนว่าเราเองจะต้องเป็นฝ่ายถูกเลือกนะครับหรือว่ามันจะเป็นเรื่องคล้ายๆเหมือนรักแบบรักสามเศร้าสี่เศร้าอยู่นะแต่ก็ต้องดูนะว่าเขาไม่ได้มีเมียอะไรอยู่แล้วนะฮะคือแบบเขาไม่ได้มีเมียค้างคาหรือเขาไม่ได้มีผัวค้างคาอยู่แล้วนะฮะคือเพียงแต่ว่ามันเหมือนกับว่าเขาน่าจะคุยหลายคน ต้องขอให้ดูและเช็คให้ดีนะครับแล้วตรงนี้เป็นอะไรที่จะดีมากๆเลยนะครับดวงชะตาของคุณนะฮะต้องบอกเลยในช่วงนี้นะฮะมันจะมีดาวนะฮะของการเปลี่ยนแปลงนะครับต้องบอกว่าดาวเปลี่ยนแปลงชีวิตนะฮะคุณเองในช่วงนี้จะเบื่อเบ่อนะฮะเกี่ยวกับที่ทํางานเกี่ยวกับชีวิตความเป็นอยู่นะครับเกี่ยวกับพวกสถานที่ทํางานนะครับหรือว่าเกี่ยวที่อยู่อาศัยรู้สึกมันมีการเปลี่ยนแปลงครับมันเบื่อมันอยากเปลี่ยนแปลงมันอยากโยกย้ายนะครับเพราะงั้นตรงนี้ต้องบอกเลยว่ามันเป็นจังหวะชีวิตที่กําลังจะเริ่มมีความเปลี่ยนแปลงเกิด นนค,คุณเองจะเบื่อไปซะทุกอย่างนะครับเบื่อการงานเบื่อคนรอบข้างเบื่อคนรอบตัวสุขภาพเกี่ยวกับดวงตางคุณนั้นมันก็เหมือนไม่ค่อยจะดีนะครับตรงนี้ท่านต้องระมัดระวังนะครับเหมือนตาท่านเองก็จะพร่ามัวแล้วก็ช่วงนี้กินอะไรมันจะเหมือนกับรสชาติมันไม่ค่อยถูกปากมันไม่ค่อยอร่อยตรงนี้นะฮะสำหรับตามดวงชะตาล้วบอกเรื่องการเงินเนี่ยมันจะมีเงินเข้ามาเยอะฮะโดยเฉพาะเงินเกา่าๆเงินที่รอคอยท่านจะมีโอกาสได้รวมถึงช่วงนี้มีโอกาสจะได้เงินได้ทองมาจากคนที่ไม่ได้สนิทนะครับหรือ หรือว่าคนที่อาจจะไม่รู้จักมักจีนะครับซึ่งมันก็ได้มาแบบงงๆคือได้มาแบบปาฏิหารนะมันเป็นลักษณะน,นั้นครับแล้วก็ที่สําคัญเลยครับในช่วงจังหวะนี้ท่านเองอย่าได้ไปฝากเงินฝากทองหรือทําอะไรกับพวกคนอายุน้อยกว่าเพราะว่าจะทําให้เราเนี่ยนะครับเดือดร้อนใจเรื่องการเงินได้นะครับในช่วงจังหวะนี้นะครับลูจางคุณช่วงนี้จะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง่้มแซมเกี่ยวที่อยู่อาศัยหรือลดรานะครับก็สามารถที่จะทําได้และเลขที่บ้านเลขที่รถของท่านจะนําโชคให้ในช่วงจังหวะเดือนพฤษภาคมอันนี้ ค่อนข้างชัดเจนทีเดียวเลยครับช่วงนี้นะใครต้องการอยากจะมีบุตรอยากจะมีลูกนะครับต้องบอกจังหวะนี้เป็นจังหวะที่อาจจะยังไม่ได้มีเกณฑ์การแท้งบุตรมีเกณฑ์การที่ไม่ติดบุตรได้ยังไงถ้าติดบุตรอยู่นะครับอยู่ในท้องต้องประคบประงม,มให้ดีเลยนะครับตรงนี้ต้องระมัดระวังครับและสําคัญครับเรื่องของบริวารลูกน้องอาจจะให้โทษนิดนึงนะฮะอาจจะทําให้คุณต้องเสียเงินหรือก่อเรื่องเดือดร้อนให้กับคุณนะครับตรงนี้ระมัดระวังด้วยนะครับสำหรับเรื่องสุขภาพครับช่วงนี้ท่านต้องระวังผื่นแพ้ท่านเองจะเป็นนผืแพ้้ตอง ระวังและที่สําคัญครับระบบทางเดินหายใจไม่ดีเพราะช่วงนี้ดาวธาตุลมนะครับอยู่ในมุมที่ไม่ดีเพราะนั้นระมัดระวังเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจนะครับรู้สึกหายใจจะฟึดฟัดติดขัดนะครับหรือบางคน,นมีเรื่องกอเดาไหลหรือว่าบางคนรู้สึกแสบคัดจมูกตรงนี้ต้องระมัดระวังด้วยครับแนะนําว่าถ้ามีโอกาสนะครับให้ทําบุญนะครับเกี่ยวกับยาลมหรือว่าพัดลมพัดต่างๆจะช่วยทาให้ดวงสตางคุณดีชัดเจนมากขึ้นคอนเฟิร์มเลยทีเดียวนะครับสำหรับกลุ่มราศีต่อไปเป็นกลุ่มราศีธาตุน้ำนะครับธาตุน้ำ จะประกอบด้วยราศีกรกฎพิจิกและก็มีนเนะยครับเน้นย้ำอีกครั้งนะฮะกรกฎพิจิกและก็มีคือ3าราศีธาตุน้ำครับนี่คำนแหนังดวง,งท่านนะฮะประจำวันที่27เมษายนถึง3พฤษภาคมครับสราศีนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างต้องบอกในสัปดาห์นี้นะครับดวงชะตาของท่านเองเนี่ยนะครับท่านใดที่มีความคิดหรือความวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเรื่องบ้านเรื่องรถนะครับว่าเอ๊ะจะไปรอดไหมจะได้ไหมจะมีไหมจะซ่อมได้ไหมหรือปัญหาอะไรที่เป็นความเครียด เกี่ยวกับเรื่องที่อยู่อาศัยบ้านรถเนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่าคุณจะผ่านมันไปได้ด้วยดีสุดท้ายแล้วคุณจะผ่านมันไปได้อย่างชัดเจนทีเดียวครับเรียกได้ว่าดีเยี่ยมเลยนะฮะคอนเฟิร์มเลยตรงจุดนี้นะครับดาวการเปลี่ยนแปลงเข้ามาถามว่าเปลี่ยนแปลงดีไหมเปลี่ยนแปลงแน่นอนครับแต่อาจจะยังไม่ใช่ช่วงนี้จะมีการเลื่อนนิดหนึ่งนะครับที่ผ่านมาท่านเองอาจจะมีปัญหาการทะเลาะเบาะแวง้งหรือว่ารู้สึกไม่ชอบพอไม่ชอบใจผู้ใหญ่ในวงงานหรือในสถานที่ทํางานหรือเรื่องของอะไรก็แล้วแต่ในช่วง งนี้จังหวะนี้นะครับต้องบอกว่าผู้ใหญ่จะให้คุณแก่คุณนะครับพยายามเข้าหาผู้ใหญ่พยายามพูดคุยผู้ใหญ่ปรึกษาปัญหาหรือทําอะไรก็ได้ที่มีผู้ใหญ่มาเกี่ยวข้องจะทําให้ดวงชะตาคุณดีมากสัปดาห์นี้นะครับผู้ใหญ่ให้คุณคนอายุน้อยให้โทษนะครับตรงนี้ต้องดูให้ดีด้วยนะครับตรงจุดนี้นะครับจากดวงชะตางคุณครับต้องบอกเรื่องก,การเงินการทองคุณช่วงนี้เนี่ยเงินมันมาจากงานชัดเจนครับแต่ต้องบอกนะฮะดาวการงานเนี่ยแปลกนะฮะช่วงนี้มันเหมือนกับเราเองอาจจะไม่ได้ออกไปไหนอะไรมากมายนะครับเนื่องจากมีเรื่อองโคิดแต่มมันนก็เหื ณมีเรื่องให้ต้องรับผิดชอบเยอะเรื่องการงานมันจะเข้ามานะครับความรับผิดชอบต่างๆจะเข้ามาเยอะมากๆเลยต้องบอกว่าในช่วงนี้คุณจะปวดหัวนะครับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการงานเรื่องความรับผิดชอบเยอะแยะแต่คุณก็จะผ่านมันไปได้พร้อมกับจะได้งเงินเข้ามาในจํานวนหนึ่งด้วยแต่คุณต้องเก็บให้ดีครับเพราะเนื่องจากคุณเองเป็นคนใช้เงินเก่งแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีรูรั่วรายจ่ายเยอะนะฮะตรงนี้ต้องระมาาัดระวังมีเกณฑ์การได้กินอาหารที่เป็นเส้นก๋้วยตรงก๋้วยเตี๋ยวก๋วย,วย,ย,ววยจับราเมงมีโอกาสได้ทานอาหารต่างประเทศถือว่าเป็นาากเนจจัังงหวววทีีี่่ดดด้้ยครตุถืออโมๆ ในเรื่องของเพื่อนฝูงครับต้องบอกในช่วงนี้นะครับดาวเพื่อนฝูงของคุณนั้นต้องบอกว่าจะนําโชคนําราบนํางานให้คุณนะครับเพราะนั้นต้องบอกเลยนะฮะใครที่มีหายเรื่องการงานอยู่ตกงานอยู่คิดเรื่องงานให้ไปปรึกษาเพื่อนเพื่อนจะแนะนํางานให้เพื่อนจะแนะนําหนทางให้นะครับและดวงชะตาดวงนี้นะครับเหมาะแก่การที่จะทําเกี่ยวกับพวกโซเชียลหรือการทําเกี่ยวกับการขายของออนไลน์หรือทาคลิปวรัลอต่างๆถือว่าจะประสบความสำเร็จอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยทีเดียวครับสำหรับเรื่องของบ้านของรถครับปัญหาต่างๆจะผ่านไปได้อย่างที่ผมเน้นย้ําไปแล้วนะครับแต่ ท่านเองจะพบว่ามีรูรั่วนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ํารั่วนะครับน้ำซึมอยู่ที่ส,าาสถานที่พักอาศัยท่านลองไปแก้ไขปรับปรุงดูซ่อมแซมจะทําให้ดวงสางท่านดีขึ้นอย่างมากครับในเรื่องของบริวารครับต้องบอกในช่วงนี้ดาวบริวารเข้ามาชัดเจนดาวบุตรเข้ามาชัดเจนมีโอกาสจะท้องมีโอกาสจะได้บริวารใหม่มีโอกาสจะได้เปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องบริวารใหม่ต้องบอกว่าช่วงนี้ดาวบริวารชัดเจนมากๆดาวบุตรชัดเจนมากๆทํทเมคเลฟช่วงนี้มีโอกาสติดบุตรได้โดยที่ไม่ต้องไปทาคิดทำซิปนะครับตรงนี้นะฮะต่อมาเลยฮะในเรื่องงจัหว นะครับของสุขภาพของท่านเองตรงนี้ต้องระมัดระวังสุขภาพท่านช่วงนี้ระมัดระวังอย่างชัดเจนเลยนะครับปัญหาเกี่ยวพันกับเรื่องของคอจะนอนตกหมอนปวดคอปวดไหล่นะครับรวมถึงเดินอาจจะท่าพิกท้าแพงต้องระมัดระวังด้วยที่สําคัญครับเรื่องของร้อนต้องระมัดระวังให้ดีในจังหวะนี้เลยไม่ว่าจะเป็นการถูกข,ของร้อนหรือเป็นร้อนในนะครับตรงนี้ระมัดระวังด้วยนะครับลิ้นเจ็บลิ้นพองปากบวมระมัดระวังให้ดีครับสำหรับคนที่คิดร้ายแก่ตัวท่านเองนั้นจะเป็นคนอายุน้อยที่เคยสนิทกันจะให้ร้ายท่านหรือ ทำให้นั่นเดือดเนื้อร้อนใจในช่วงนี้แต่ไม่ถึงกับอันตรายถึงขั้นขึ้นลงขึ้นศาลนะครับเพราะถ้ามีเรื่องขึ้นลงขึ้นศาลท่านก็จะรอดพ้นเรียกได้ว่าไม่มีโอกาสติดคุกติดลางอย่างแน่นอนทีเดียวครับต่อมาเลยนะฮะในเรื่องของเกี่ยวกับการเดินทางต่างประเทศช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีเกณฑ์และยังไม่ประสบความสําเร็จนะครับตรงนี้นะครับเรื่องการงานงานเยอะเหนื่อยแต่สุดท้ายแล้วท่านจะได้เงินได้ทองมาก้อนหนึ่งทีเดียวครับเรื่องโชคลาภครับต้องบอกในช่วงนี้ยังไม่เด่นนักนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวยงยนะี้ ถ้าอยากจะทำบุญให้ทำบุญเกี่ยวกับอาหารที่เป็นสีดำดำหรือของสีดำไม่ว่าจะเป็นเฉาก้วยหรือว่าจะเป็นขนมเปียกปูนหรือทำอะไรที่เกี่ยวกับสีดำดำอาจจะนำเสื้อสีดำหรือของสีดำ,ดำไปให้แก่ผู้มีพระคุณแก่คุณก็ได้นะครับจะรับไม่ดูต่างคุณดีมากๆแต่ผมเน้นเป็นอาหารสีดำพวกอาหารสมุนไพรจะทําให้ดูต่างท่านเหงงในสัปดาห์นี้แน่นอนครับก็จบไปที่ร้อยแล้วสาหรับดวงรายสัปดาห์นะครับประจาวันที่27เมษายนถึง3าพฤษภาคมนะครับก็ท่าใดที่ดูอยู่นะครับขอให้ท่านร่ำรวยมีความสุขนะคร นะครับอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดคอนเฟิร์มโฮโลกด subscribe ไว้ได้เลยนะครับผมจะทําการคอนเฟิร์มดวงสไตล์กับท่านแบบนี้นะครับไม่พลาดทุกการอัปเดตไม่พลาดทุกการทํานายดวงชะตาของผมครับหลังจบคลิปนี้อยากดูดวงกับผมโทรได้เลยนะฮะหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสามศูนย์นะครับจะดูดวงกันต่อโทรได้หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสามศูนย์ครับวันนี้เราไปก่อนพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับสัปดาห์นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ